ด้านในเนี่ยมันจะเป็นวงล้อนะการทำงานของเขาดูตะแกรงด้านบนตรงนี้เลยก็ได้สีดำๆด้านในอันนี้นั่นเองนะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More วันนี้เรามาเจอกับ gadget smart home กันหน่อยดีกว่า พวก gadget เพื่อสุขภาพเนี่ยพลาดไปไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางเดินหายใจหรือว่าเราเนี่ยชอบนอนกรนหรือว่าคอมันฝืดคอแห้งเวลาตื่นมาใช่ไหมตัวนี้ช่วยได้เยอะเลย หน้าตาหน้ากล่องกันก่อนก็จะเป็นประมาณนี้ Xiaomi Smartmi Evaporative Humidifier 2 นั่นเองนะ ภายในกล่องเนี่ยก็จะมีตัวเครื่องสายชาร์จคู่มือการใช้งาน แล้วก็ใบ warranty จากทางร้าน Ralunar นั่นเอง ดูของจริงกันหน่อยดีกว่า เฮ้ยชึบนะก็จะเป็นตัวเครื่องของเรานั่นเองนะ ตัวเล็กมินิมอลไหมโคตรสวยเลยนะ เครื่องเนี้ยเอาไปตั้งไว้ในบ้านก็เป็นเหมือนกับว่าเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งเลยเนาะใช้งานก็ง่ายมากๆเลยนะ แต่เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเชื่อมต่อภายในแอปกันหน่อยดีกว่าครับผมไปนี่ก็กระพริบสัญลักษณ์ Wi-Fi แล้วใช่ไหมหลังจากเสียบปลั๊กถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้เชื่อมต่อเนาะก็มาที่แอป Mi Home ตรงนี้ได้เลย ตัวนี้มันเป็นเวอร์ชัน global ใช่ไหมก็เลือกเป็นประเทศไทยเนาะด้านขวาบนนี่จุดมันเพิ่มขึ้นมาแล้วกดบวกแล้วก็เพิ่มอุปกรณ์ตรงนี้ได้เลยนะ เห็นไหมมันไม่ต้องหาเลยมันก็จะ pop up ให้อัตโนมัติ Smartmi Evaporation Humidity 2 กดเข้าไปเลย อันนี้ก็อย่าลืมนะใช้ 2.4 GHz แล้วกดถัดไป เสร็จเรียบร้อยง่ายมากแค่นี้เองนะ มาเริ่มใช้กันหน่อย เราเอาไว้ที่ living room แล้วกดถัดไป แชร์ไปให้คนอื่นใช้ก็ได้เลยนะตัวนี้ เสร็จเรียบร้อย โอ้โห หน้าตาแอปอย่างสวยเลยนะ มันก็จะบอกมาเลยว่าตอนนี้ความชื้นเราอยู่ที่ 54%กดเปิดปิดผ่านแอปตรงนี้ก็ได้เลยนะครับผมหรือว่าจะเปลี่ยนโหมดตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ใส่น้ำมันก็เลยนี่ insufficient water แล้วก็ตั้ง timer ให้มันเปิดปิดอัตโนมัติก็ได้ มี screen brightness ก็สามารถมากดตรงนี้ หรือว่าจะกดผ่านแอปตรงนี้ก็ได้ นี่ก็จะเป็น dim ละแล้วเป็น bright เห็นนะเมื่อกี้เรา dim ไปเนาะแล้วก็จะมีโหมดต่างๆ มี child lock กดผ่านหน้าแอปก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค มาใช้งานต่อหน่อย เป็นไงเชื่อมต่อผ่านแอปก็ง่ายมากๆเลยใช่ไหมมาดูในส่วนของตัวเครื่องกันหน่อยดีกว่าไซส์มินิมอลกำลังดีเลยนะตัวนี้เขาก็จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนนะ ตัวหัวที่ทำความชื้นนะครับผมเสร็จแล้วก็จะเป็นฐานนั่นเอง แล้วก็ตัวฐานเนี่ยเขาก็จะบอก minimum กับ maximum ปริมาณน้ำที่เราสามารถเติมได้นะ ด้านหลังตัวนี้เซ็นเซอร์คอยตรวจจับระดับน้ำส่วนด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีเซ็นเซอร์คอยตรวจจับความชื้น อย่างตอนนี้เราไม่ได้เติมน้ำมันก็จะไม่สามารถใช้งานได้นะ ขอใส่ตัวเพิ่มความชื้นลงไปก่อน อย่างล้ำเลยนะ ตัวนี้ก็เพราะว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้มีควันหรือไม่ได้มีไอน้ำออกมานะ ก็จะเป็นนวัตกรรมใหม่แล้วก็เป็นการเพิ่มความชื้นแบบธรรมชาตินะ ในส่วนของด้านบนเนี่ยเขาก็จะมี temperature and humidity sensor อย่าเอาอะไรไปอุดนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีแบบว่าแจ้งเตือนหรือว่า sensor abnormal เนี่ยก็สามารถทำการเช็ดแล้วก็ทำความสะอาดได้เลยนะ นี่ประกอบรวมร่างเสร็จแล้วก็จะได้มาหน้าตาประมาณนี้ สวยงามเลยใช้งานง่ายมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะทำความสะอาดใช่ไหมไอตัวใบพัดเอาไว้ทำความชื้นเนี่ยมันถอดโคตรง่ายเลยนะ ด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีบอกอยู่ว่า fasten หรือว่า loosen ก็ทำการหมุนไปอีกด้านหนึ่งได้เลยนะครับผมแค่นี้เอง เสร็จแล้วก็หยิบใบพัดแต่ละใบเนี่ยหรือว่าจะเทให้มันออกมาทีเดียวก็ได้นะ นี่เป็นไง ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็ถอดออกมาเช็ดล้าง เดี๋ยวขอใส่กลับคืนไปก่อน แค่นี้เองไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะ เราก็ใส่น้ำได้ 2 แบบนะ เปิดฝามาก่อนแล้วก็เอาน้ำเทลงไปหรือว่าจะเทผ่านรูตะแกรงด้านบนตรงนี้เลยก็ได้ไม่มีปัญหานะครับผมเดี๋ยวไปใช้งานกันหน่อย เสียบปลั๊กไปแล้วเนี่ยเขาก็จะขึ้นค่าความชื้นของในห้องเรามาให้เลยนะ อยู่ที่ 45% แล้วก็เพิ่มลด brightness ได้ง่ายๆ ด้านหน้าตรงนี้เลย แล้วก็ไอ้รูป refresh เนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมดนะ แต่ของเราเนี่ยแจ้งเตือนว่าไม่มีน้ำหลงเหลืออยู่เลย มันก็ไม่ยอมให้เราเปลี่ยนใช่ไหมเติมลงไปผ่านตัวตะแกรงด้านบนอย่างนี้ ก็ไม่มีปัญหานะครับผม แต่เขาก็จะแนะนำให้ถอดปลั๊กก่อนนะ แล้วก็ตัวเนี้ยมันรองรับถึง 4 ลิตรเลย ตัวน้ำที่เราสามารถเทลงไปได้เนี่ยโคตรเยอะเลย เครื่องแค่นี้ เสร็จเรียบร้อย มาดูกันหน่อยดีกว่า ตัวนี้เสียงโคตรเบาเลยนะ ไม่รบกวนการทำงานเลย ระดับเสียงเนี่ยก็จะอยู่ที่ 34.4 เดซิเบลนะ หลังจากที่เราเติมน้ำไปแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่โหมด auto ให้อัตโนมัติเลย สามารถเปลี่ยนโหมดได้ง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะ อันนี้จะเป็นระดับ 1 2 แล้วก็ 3 ก็กดผ่านหน้าจอ AMOLED ตรงนี้ได้เลยนะ หรือว่าจะกดผ่านแอป Mi Home ก็ได้ มาลุยกันหน่อยดีกว่าตัวนี้ก็เข้ามาเล่นในแอป Mi Home ได้เลยนะ เราได้ทำการเชื่อมต่อเสร็จไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมด้านขวาล่างเครื่องพ่นไอน้ำก็มากดเปิดกดปิดแบบ manual ก็ได้ หรือว่าจะมาตั้ง automation แบบของเราเนี่ยนอนประมาณเที่ยงคืนเราก็ตั้งเอาไว้เลยประมาณ7โมงเราตื่นก็ให้มันหยุดทำงานอัตโนมัติ อย่างนี้ก็สร้าง schedule ได้ง่ายๆเลยด้านขวาล่างตรงนี้ timer แล้วก็กดบวก แล้วก็ schedule period ด้านบนสุดเนี่ยก็ตั้งให้มัน everyday start ตั้งแต่ 5 ทุ่มเลยแล้วกัน ก็ให้มันสิ้นสุด 7 โมงเช้าแค่นี้เองนะ ง่ายมากๆ เราก็ไม่จำเป็นต้องคอยเปิดปิดเครื่องและ เราแค่เทน้ำให้เขาเท่านั้นเองนะ ตัวหน้าแอปนี่สวยมากเลย indoor humidity 43% remaining water 15% โห ขนาดเราเติมไปหมดเหยือกแล้วได้แค่ 15%เอง คือจุได้โคตรเยอะเลยใช่ไหม แล้วก็ด้านล่างที่เราสามารถเล่นได้เนี่ยก็กดเลื่อนขึ้นไปก็จะมี sound เปิดปิดเสียง brightness ด้านหน้าจอ ส่วนโหมดที่ 3 เนี่ย air drying mode เขาก็จะใช้งานเครื่องต่ออีกประมาณ 8 ชั่วโมง ถ้าเกิดว่าเรามีน้ำในแทงไม่พอใช่ไหมอันรองสุดท้ายเนี่ยจะเป็น child lock ไม่สามารถกดหรือ touch ได้ แล้วก็ operation alert ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดปกติเนี่ยก็ให้มันแจ้งเตือนมา ตัวนี้มันเพิ่มความชื้นใช่ไหมที่ได้ออกมาเนี่ยก็จะคล้ายๆกับลมเย็นนะ ไม่ได้เป็นแบบไอ้น้ำหรือหมอกควันอะไรขึ้นมาเลยนะ ดีมากๆ ก็จะไม่ไปรบกวนพวกเซ็นเซอร์ต่างๆ ในบ้านเราพวกเครื่องกรองอากาศ หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยไม่อยากให้มันมีไอ้น้ำเกาะตัวนี้ก็ช่วยได้เลย ลองดูกันหน่อยตอนนี้เราเปิดเครื่องอยู่ใช่ไหมถ้าเกิดเอาขึ้น เขาก็จะตัดให้เองอัตโนมัติเลยนะครับผมคือดีมากๆ ใส่กลับเข้าไปหน่อย มาดูใกล้ๆกันหน่อยก็เนื่องจากตัวเนี้ยเขามีโหมด auto อยู่แล้วใช่ไหมความชื้นที่เหมาะเนี่ยอยู่ที่ 40-60% นั่นเองนะ ตอนนี้อยู่ที่ 44 นั่นเอง อะไรที่มันมากเกินไปเนี่ยก็ไม่ดีใช่ไหมหรือว่าเราอยากจะ make sure ขึ้นอีกเราก็สามารถมาสร้าง automation เองก็ได้ ก็เนื่องจากตัวนี้เขามีตัววัดความชื้นแล้วก็วัด temperature ด้วยนี่ด้านขวาบนกดเข้าไปเลย แล้วก็ automation อันที่ 4 นะครับผมแล้วก็ขวาบนบวกนี่ตัวนี้เลยนะครับผมเครื่องพ่นไอน้ำก็มีทั้ง temperature humidity หรือว่าตั้งเปิดปิด อันนี้เราเอาเป็นแบบว่า higher than specific humidity ก็ไม่ควรเกิน 60 ใช่ไหมเราก็ตั้ง 60 ปุ๊บ switch to level 1 หรือว่าจะเอาเป็นปิดไปเลยก็ได้นะครับผมก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะ แค่นี้เองถ้าเกิดว่ามันเกิน 60 เนี่ยมันก็จะปิดให้อัตโนมัติแต่ไม่มีทางเกินหรอกเพราะว่ามันมีโหมด auto อยู่นั่นเองเขาก็จะปรับให้เข้ากับความชื้นที่เหมาะสมอยู่ตลอดเวลานะ ด้านในเนี่ยมันจะเป็นวงล้อนะการทำงานของเขาก็คือค่อยๆหมุนตลอดเวลาเลยคือแบบความแรงลมที่มันออกมาเหมือนพัดลมเสี่ยวมี่เบอร์หนึ่งเลยนะ ถึงแม้ว่ามันจะหมุนช้ามากๆก็เพราะว่าด้านบนเนี่ยเขาจะมีคล้ายกับพัดลมเอาไว้เป่าอยู่นะ เหมือนกับข้างในตัวแอร์ใครเคยเห็นอันวงกลมๆนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมตัวสีดำๆด้านในอันนี้นั่นเองนะครับผม มาดูในส่วนของสเปคกันบ้างดีกว่า ตัวนี้ก็จะใช้เป็น brushless motor นะทำงานโคตรเงียบเลยกำลังไฟอยู่ที่ 8 วัตต์ สามารถเพิ่มความชื้นได้สูงสุดถึง 240 มิลลิลิตรต่อชั่วโมงเลย ก็เนื่องด้วยตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากใช่ไหมเขาก็จะเหมาะกับพื้นที่ 10-15 ตารางเมตรนั่นเอง แล้วมันช่วยเรื่องสุขภาพยังไงบ้างใช่ไหมอย่างแรกเลยก็จะช่วยเรื่องระบบทางเดินหายใจ อย่างโรคภูมิแพ้เป็นต้น แล้วก็ทำให้เฟอร์นิเจอร์เนี่ยดูใหม่อยู่ตลอดเวลา แล้วก็ยังป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ก็เนื่องจากตัวเชื้อเนี่ยมันแพร่กระจายในที่แห้งใช่ไหมแล้วตัวนี้มันก็แน่นอนช่วยเพิ่มความชื้น ไวรัสก็จะน้อยลงนั่นเอง แล้วก็ช่วยขับเสมหะลดการกรนตอนนอน แล้วก็ทำให้ผิวชุ่มชื้นนั่นเองนะ ใครที่ชอบตื่นมาแล้วเจ็บคอแบบเราเนี่ยตัวนี้ช่วยได้เลย ไม่ได้เป็นแค่เฟอร์นิเจอร์สวยๆนะ มีประโยชน์ต่อร่างกายแล้วก็สุขภาพด้วยตัวนี้ แล้วก็ใครที่ชอบโดนไฟฟ้าสถิตบ่อยๆเนี่ยเอาตัวนี้ไปตั้งก็ช่วยได้เลยนะ ในส่วนของราคาเนี่ยก็จะลดมาอยู่ที่ 4,390 บาทจาก 5,990 บาทนะ ทางร้าน Ralunar เนี่ยเขาก็รับประกันถึง 1 ปีเต็มเลย
หาซื้อได้ถึง 6 ช่องทางเลยนะ ทางร้าน Ralunar Website Ralunar ShopeeMall แล้วก็จะมี ShopeeMall ของทาง Homemi Lazada แล้วก็จะมี TikTok กับ NocNoc ด้วยนะ ในส่วนของตัวเครื่องเนี่ย
รับประกันศูนย์ไทยสินค้าสามารถเปลี่ยนฟรีได้ภายใน 7 วัน แล้วก็ออกใบกำกับภาษีได้ด้วยนะ ในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ลิงก์สินค้าเนี่ยเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย และถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับบ๊ายบาย